So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 597 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 597 วันนี้ก็คือบยอนอูซอกคิมเยยุนกับเคมีนอกจอที่ดูมีพิรุธสุดๆเลยล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนความบันเทิงฉบับติ่ง EP นี้พี่ชมจะขอข้ามไปขยี้โมเมนต์ฝั่งเกาหลีสักหน่อยนะคะ ระหว่างที่รอขยี้โมเมนต์ของลูกๆ ด้วยความที่ซีรีส์จบแต่ความฟินมันยังไม่ยอมจบ EP นี้พี่ชมก็เลยจะขอสนอง need ความชอบความชิปของตัวเองสักหน่อย ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับซีรีส์เกาหลี LovelyRunner ข้ามเวลามาเซฟเมน ที่พี่ชมเพิ่งจะมาป้ายยาทุกคนไป ในตอน EP สุดท้ายก็คือ fulfill ฮิวใจและฟินจิกหมอนขาดกระจุยกระจายมาก แต่ก่อนจะฟินก็ได้ร้องไห้แบบตื้นตันไปกับพระเอกและนางเอก ในตอนที่พระเอกความทรงจำกลับมาและจำนางเอกได้ และจำได้ว่าพวกเขาเคยผ่านอะไรมาด้วยกันบ้างและรักกันมากแค่ไหน คือซีนนี้มันเป็นซีนที่ได้ปลดปล่อยความอัดอั้นไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงนะคะ แต่คนดูเองก็ได้ปลดปล่อยความอึดอัดด้วยเช่นกัน คืออึดอัดตลอด 3 EP ที่ผ่านมาว่าเมื่อไหร่พระเอกจะจำนางเอกได้สักที และแล้ว EP นี้พวกเขาก็ได้มีความทรงจำร่วมกัน ไม่ได้ปล่อยให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเหงาและโดดเดี่ยวอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วซีนนี้ทั้งอูซอกและเยยุนคือถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมาก สุดมากจนทำให้คนดูร้องไห้สะอึกสะอื้นไปตามๆกัน ค่ะนอกจากจะได้ร้องไห้ด้วยความสุขไปกับพวกเขาแล้ว EP นี้มันยังมีความฟินความหวานอย่างกระรสน้ำตาลคว่ำกันเลยทีเดียว คือมันเหมือนเป็น EP ที่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของคนดู เพราะตลอด 15 EP ที่ผ่านมา คนดูเศร้าและลุ้นมามากเกินพอแล้วจริงๆ คือ EP นี้หวานจนคนดูน้อยและเขินมือหงิกกันเป็นแถวๆ แล้วอูซอกกับเยยุนก็คือถ่ายทอดความหวานออกมาได้ดีจนคนดูไม่อยากให้จบ ยังอยากเห็นเคมีของพวกเขากันต่อไปอีก เพราะมันดูลงตัวเหมาะสมกันมากจริงๆ ค่ะ ต้องขอบคุณผู้กำกับขอบคุณคนเขียนบทที่ไม่ให้ซอนแจตายเป็นครั้งที่ 4 ด้วยนะคะ แล้วก็ยังทำให้ซีรีส์เรื่องนี้จบแบบ happy ending อีกด้วย จบแบบทำให้คนดูอิ่มเอมหัวใจ จบแบบทำให้คนดูจดจำซอนแจและอิมซนใน part ที่มีความสุขไปตลอดกาล แล้วก็จบแบบเรตติ้งพุ่งพรวด และยอดรับชมในแอปพลิเคชันวิวขึ้นอันดับหนึ่งกันเลยล่ะค่ะทุกคน คือซีรีส์เรื่องนี้สมควรที่จะได้รับรางวัลทุกสาขาเลยจริงๆ คือทุกองค์ประกอบของเรื่องนี้พี่ชมรู้สึกว่ามันคือสุดยอดจริงๆ ถ้าใครยังไม่ได้ดูยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ต้องลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจว่าทำไมพี่ชมถึงได้อวยเรื่องนี้จัง ค่ะถึงแม้จะเป็นการเดินทางมาส่งตัวละครให้กลับสู่โลกนิยายแล้วก็ตาม แต่เชื่อไหมคะทุกคน ซีรีส์จบแต่อารมณ์ของคนดูยังไม่จบ เพราะเคมีของอูซอกและเยยุนนอกจอ ยังทำให้ทุกคนตามเชียร์ให้พวกเขาคบกันอยู่เลยล่ะคะคุณขาเอาจริงๆสองคนนี้ก็ดูมีพิรุธหนักมาก คือตอนนี้พอมีคนเชียร์มีคนชงเยอะๆ พวกเขาก็ดูจะเขินๆและทำตัวไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้ค่ะทุกคน อย่างตอนไปออกรายการซาลอนดริปพิธีกรเขาก็คือชงหนักมากเลยเหมือนกัน พอพิธีกรถามเรื่อง Pop Up Store ของซีรีส์พวกเขาก็ซิงกันจนตอบพร้อมกันไปอีก แล้วตอบพร้อมกันยังไม่พอนะคะ พอพิธีกรเขาถามเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์ก่อนที่จะตอบพวกเขาก็มีโน้มตัวเข้าหากัน แล้วจ้องหน้ากันแบบใกล้ๆอีกด้วยค่ะคุณขา คือด้วยปฏิกิริยานี้ทำเอาพิธีกรถึงกับกรี๊ดลั่นและลุกพรวดแล้วถอยหนี เพราะตั้งตัวรับกับโมเมนต์นี้ไม่ทัน แล้วก็ถามว่าอะไรเนี่ยด้วยค่ะทุกคน และพอเห็นทุกคนกรี๊ดกราดกันด้วยความฟินทั้งคู่ก็เขินใหญ่จนทำตัวไม่ถูก และหน้าร้อนเผาๆทั้งคู่กันเลยทีเดียว แล้วทั้งคู่ก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าพวกเขาแค่มองหน้ากันเพื่อจะคุยกันและปรึกษากันแค่นั้นเอง เดี๋ยวนะคะ แค่จะคุยกันทำไมจะต้องมองหน้ากันใกล้สักขนาดนั้น และมองพร้อมกันและโน้มตัวเข้าหากันแบบธรรมชาติสุดๆ เหมือนทำกันอยู่เป็นประจำยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ตายแต่ตายเจอแบบนี้เข้าไปต่อหน้าต่อตาฉันเข้าใจพิธีกรเลยล่ะค่ะว่าจะฟินและตกใจขนาดไหน คือขนาดเราเห็นโมเมนต์แบบนี้ของพวกเขาผ่านหน้าจอ เรายังฟินจนเผลอกรี๊ดแล้วถ้าเจอโมเมนต์แบบนี้อยู่ตรงหน้า มีหวังเราคงได้ขิดกันแน่ๆว่าไหมคะ คือคนอื่นจะฟินกับคู่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ฉันคือฟินหนักมาก ฟินจนบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ไม่หมดเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะจากที่พวกเขาเขินจนหน้าแดงและทำตัวไม่ถูกจนดูมีพิรุธพิธีกรก็เลยถามต่ออีกว่า พวกคุณเดทกันอยู่จริงๆใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แล้วพอโดนถามคำถามนี้ปุ๊บพวกเขาก็เขินจนไปไม่เป็นยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะคุณขา แล้วพิธีกรก็หันไปบอกเยยุนว่าต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันต้องถามแบบนี้ เยยุนก็บอกไปว่าไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยดูสิคะทุกคนคนเป็นพี่น้องกันที่ไหนเขาจะเขินกันหนักมากขนาดนี้เมื่อมีคนชงและมีคนถามเรื่องความสัมพันธ์ว่าไหมคะ คือพี่ชมคิดว่าตอนแรกอาจจะเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆแหละค่ะ แต่พอได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นและมีคนชงเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะทำให้ความรู้สึกของพวกเขาเปลี่ยนไปจริงๆก็เป็นได้ ไม่งั้นพวกเขาคงจะไม่เขินหนักและตอบไปแล้วล่ะค่ะว่าไม่ได้เดทกัน แต่นี่กลับไม่มีใครตอบอะไรเลย และทำได้เพียงแค่เขินจนเสียอาการกันทั้งคู่ แล้วยิ่งสายตาที่คนพี่มองน้องนะคะ ยิ่งทำให้มองออกเลยว่าความรู้สึกของคนพี่ได้เปลี่ยนไปแล้วแน่ๆ เพราะสายตาพี่แกมองน้องแบบหวานเกินเบอร์มาก หวานจนเราเห็นแล้วเรายังสัมผัสได้เลยล่ะค่ะว่าไม่ใช่พี่มองน้องอย่างแน่นอน ค่ะและช็อตที่ทำให้เขินอีกช็อตหนึ่งก็คือตอนที่พวกเขาประกบมือกัน เพื่อวัดขนาดมือค่ะทุกคน มันยิ่งทำให้เราเขินแบบทวีคูณหนักเข้าไปอีก โอ้ยไม่ว่าจะทำอะไรเคมีก็ล้นทะลักจริงๆค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะตอนท้ายๆรายการทีมงานเขาก็ให้ทั้งคู่ถ่ายรูปร่วมกัน ทั้งคู่ก็ดูเขินๆและเก้ๆกังๆว่าจะทำท่าไหนกันดี แล้วดูสายตาที่อูซอกมองน้องเยยุนสิคะพี่แกมองน้องแบบไม่วางตา และมองเหมือนทั้งรายการมีแค่พวกเขาอยู่กันสองคน มองไปก็ยิ้มเขินไป และมองแบบใกล้มาก แล้วสุดท้ายพวกเขาก็ได้ถ่ายรูปท่าเดียวกันกับซอนแจและอิมซนในซีรีส์ด้วยนะคะ ดูสิคะไม่ว่าจะในซีรีส์หรือในชีวิตจริง พวกเขาก็ดูหวานไม่ต่างกันเลยล่ะคะคุณขา โอ้ยตายตายทุกคนคะทุกคนอีฉันจะบ้าตายกับเคมีของคู่นี้จริงๆ มันทั้งฟินทั้งเขินทั้งนวย และนุบนิบหนุบหนิบในหัวใจสุดๆ และด้วยความสูงที่แตกต่างกันของพวกเขา มันยิ่งทำให้เราเขินหนัก คือพี่ร่างหนากับน้องร่างบางอะไรงี้ ค่ะเคมีของพวกเขาไม่ใช่ชัดแค่เวลาออกรายการเท่านั้นนะคะ ในเบื้องหลังกองถ่ายเคมีของพวกเขาก็ชัดมากๆเลยเหมือนกัน อย่างตอนที่ทีมงานถามว่าถ้าจะให้ของขวัญกัน พวกเขาจะให้ของขวัญแบบไหนกันดี แล้วทั้งคู่ก็พากันตอบพร้อมกัน คนพี่บอกว่าจะให้น้ำหอมคนน้อง ส่วนคนน้องบอกว่าจะให้ช็อกโกแลตคนพี่ พอคนพี่บอกว่าจะให้น้ำหอมน้อง น้องก็ถามว่าทำไมอ่ะ ฉันมีกลิ่นตัวเหรอ คนพี่บอกว่าที่จะให้น้ำหอมก็เพราะเคยได้ยินมาว่า เวลาคนน้องจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆน้องจะชอบเปลี่ยนน้ำหอมใหม่ทุกครั้งพี่ก็เลยคิดว่าจะให้น้ำหอมกับน้องค่ะทุกคนส่วนคนน้องก็บอกว่าที่จะให้ช็อกโกแลตคนพี่เป็นเพราะว่าพี่จะต้องคอยเติมน้ำตาลค่ะคุณขาคือน้องคงเห็นพี่น้ำตาลตกหมดพลังเวลาทำงานแหละค่ะทุกคนน้องก็เลยอยากให้ช็อกโกแลตคนพี่โอ้ยใส่ใจกันเก่งรู้ใจกันไปหมดเลยนะแต่เอ๊ะของขวัญที่จะให้กันเนี่ยมันเป็นของที่คู่รักในเกาหลีเขามักจะให้กันเลยนี่นาแน่เป็นแค่พี่น้องกันแน่ใช่ไหมเอ่ยค่ะแล้วตอนที่ทีมงานเขาให้บอก3ข้อดีของกันและกันคนน้องบอกว่าคนพี่ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายแล้วก็มีน้ำใจแล้วคนพี่ก็บอกว่าจบแล้วเหรอนั่นแค่2อย่างเองนะคนน้องก็บอกเพิ่มอีกว่าคนพี่ใจดีส่วนคนพี่บอกว่าน้องน่ารักตั้งใจทำงานยิ้มเก่งแล้วเธอก็หัวเราะกับเรื่องที่ไม่ตลกได้อีกด้วยแล้วตอนที่คนพี่ชมน้องคนน้องก็ทำท่าน่ารักน่ารักประกอบไปด้วยแล้วดูหน้าคนพี่ตอนเห็นคนน้องทำท่าน่ารักสิคะพี่แกคือยิ้มชอบใจหนักมากโอ้ยอุซอกเอ้ยดูท่าแล้วใจเรามันคงไม่เป็นของเราอีกต่อไปซะแล้วละมั้งเจอความน่ารักของยีน้องกระแทกใจเข้าไปอย่างจังเลยอะดีถึงได้ออกอาการซะขนาดนี้ ค่ะแล้วทุกคนดูเวลาที่ทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับพี่ทีมงานสิคะมียืนเบียดยืนใกล้ยืนแนบชิดแล้วบางครั้งก็มีหัวชนกันไปอีกคือจริงๆไม่รู้นะคะว่าพวกเขากำลังคบกันอยู่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ชายกับผู้หญิงมีการมองว่าอีกฝ่ายน่ารักเนี่ยมันก็มักจะไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะทุกคนตายแต่ตายคู่นี้ทำให้ฉันฟินหนักมากเหมือนตอนที่เชียร์คู่ณเดชน์ยายาและเชียร์คู่หมากคิมเลยล่ะค่ะทุกคนคือต่อไปพวกเขาอาจจะแยกย้ายกันไปรับงานอื่นและพบเจอคนอื่นอีกก็เป็นได้ค่ะแต่ณเวลานี้อีฉันยังเลิกฟินเลิกจิ้นกับเคมีของพวกเขาไม่ได้เลยจริงๆเพราะแม้แต่แฟนคลับของอูซอกเองก็ยังไปโพสต์บอกอูซอกในแอป Weverse เลยล่ะค่ะว่าถ้าอูซอกจะเลือกให้เยยุนเป็นคนที่อยู่ข้างกายพวกเขาเองก็ไม่ติดและยินดีสนับสนุนแล้วก็บอกให้อูซอกเดินหน้าจีบเธอได้อย่างเต็มที่ค่ะและแม้แต่กอนฮีคนที่เล่นเป็นพระรองในเรื่องก็เรียกชื่อซูบอมที่เป็นชื่อด้อมคู่ของอูซอกกับเยยุนในงานวันดู EP สุดท้ายในโรงหนังเพื่อยืนยันว่าเขาเองก็สนับสนุนทั้งคู่ด้วยเช่นกัน
수범이라고 하더라고요. 그죠? 네. 수범아! 너가 내 별이야! 감사합니다.
ค่ะและแม้แต่ตัวร้ายในเรื่องก็กลายมาเป็นซูบอมแฟนคลับของคู่นี้ด้วยค่ะทุกคนยังค่ะยังไม่หมดนะคะแม้แต่ต้นสังกัดของอูซอกเองก็เหมือนจะเปิดใจรับเยยุนอยู่บ้างเหมือนกันเพราะปกติเวลาลงคลิปลงรูปโปรโมทงานของนักแสดงในสังกัดถ้าคนที่ร่วมงานด้วยเป็นนักแสดงจากค่ายอื่นส่วนมากเขาจะไม่ค่อยถ่ายให้เห็นหน้าหรอกนะคะหรือไม่ถ้าถ่ายมาแบบเห็นหน้าเขาก็จะครอบออกให้เห็นแค่นักแสดงของค่ายตัวเองแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ทางค่ายก็เพิ่งจะลงคลิปนี้และถ่ายคลิปตอนที่อูซอกกำลังเล่นกับเยยุนในระหว่างการถ่ายทำแล้วให้เห็นหน้าเยยุนแบบเต็มๆไม่ครอบออกด้วยค่ะคุณขาแถมยังแชร์โปรโมทซีรีส์และรายการที่อูซอกไปออกแบบติดภาพเยยุนมาด้วยตั้งหลายครั้งเลยล่ะค่ะทุกคน แบบนี้เรียกว่าผู้ใหญ่ไฟเขียวได้หรือเปล่านะเนี่ยดูสิคะตอนนี้ใครๆก็เชียร์คู่นี้กันทั้งนั้นเลยและทุกคนก็พร้อมจะยินดีถ้าพวกเขาจะคบกันจริงๆมันมีน้อยคู่นะคะที่จะมีคนเชียร์และเปิดไฟเขียวกันค่อนประเทศขนาดนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่พวกเขาแล้วล่ะค่ะว่าจะสานต่อความสัมพันธ์หรือเป็นแค่พี่น้องกันต่อไป ยังไงเรามารอคอยติดตามผลงาน และคอยเชียร์ความสัมพันธ์ของพวกเขากันต่อไปนะคะทุกคน ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมารีวิวความหวานของซอนแจและอิมซนใน LovelyRunner ข้ามเวลามาเซฟเมน EP สุดท้าย แล้วก็มาขยี้โมเมนต์ของบยอนอูซอกและคิมเยยุนให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ